เดี๋ยวเราไปเอาอยู่
มันแห้ง มันติดบ่ได้ในเจ็บกัน เออเอาเป้าเก็บเป้าเนี่ยข้างเขาเนี่ย เออ เอาควนเขาก็เป้าพุ่น
น้ำ
เออพวกมันน้ำนั่นละ
นี่ไว้เด้อกันนี่นะ
เฮ้ยเขาแล้วที่ไหน
พวกมันสู้สู้สู้
เออนี่ล่ะ
สู้แท้
เดี๋ยวมันออกเปรี้ยวแบบ เออมันออกธรรมดาละ
แน่ขึ้นแน่ละ
บ่มีผู้มาปิดผู้ไว้ท่าเนาะ
มากี่ได้
นี่แม่ปิดเลยที่แม่ขวดใส่ให้ยัง
เนี่ยนะเรื่องเสียบคน
เออใช่
เป้าเก็บ
ผลเดียว
ก็แท้
นี่แม่เป้าหก
เป้าของกูก็จะมันเต็มพนักงานร่วม
ลมมันเต็มหลายแล้วมันก้นมันหนา เดี๋ยวเป่าเป่าอะไรพัดลมมันก้นออกมา
อ่า
เริ่มพูดกับว่า
ไม่ตัวมันกินนั่น
ตั้งได้แล้วตั้งได้แล้วมันเป้าเจ็บเป้าควนความเจ็บ เป้าควนขึ้นไฟกัน
ลมแห้งลมแห้งลมแห้ง
ระวังระวังระวัง
ลมพัดแห้งลมพัดแห้ง
ลมแห้งกด
ลมแห้งโพด
พอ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 
ลมแห้งโพดลมแห้งโพด
มาพ้นมากัน
โอ้โอ้โอ้
มันต้องมีอย่าง กันเข้ากันสาม
โอ้ยขันบ่ขันบ่เตรียมมันจะเว้าไทย ต้องเตรียมต้องเฮาบ่ได้เตรียม
มาพากันออกมา เดี๋ยวไม่ได้ผู้เดียว ไฟหอดขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอกันพอกัน พอกันพอกัน
ปากหัน ปากหันมัน
หันโอ้ยจะหันไปทางนั้น
งานไปทางนั้นไปทางนั้นเลย
พ่อมันไปมันหอด
เฮ้ยเดี๋ยวไปให้เนี่ย ลมมันลมมันไปทางนั้นซะ มีสายไฟ
มันละเด้
ออกที่นี่เลยเนี่ยการเผา
เอาออกให้หยัง ควรสิออกนี่
ออกง่ายๆออกไหม
เออ เอาละเดี๋ยวพอละเนี่ย ต้องต่อแท้มันเก็บละเอาตะควันดิ เดี๋ยวออกจากสายไฟแห้งจากเอาเนี่ย
เขาไปยังดอกสายไฟบ่พอสินะดอกมันทิ้งไว้ซะละ
ไปเคาะปากไปเลยใช่ทุกวันได้ดิไหนได้
พอละพอละเนี่ยเอาตะควันหัวเลย
อันนี้
มันฮ้อน
แดง ลงไปทั้งหมดนะครับ
พูดถึงในมันฮ้อนเพราะไม่ผามาชุบน้ำไป
ไปหาผ้ามา
อ่าชุบน้ำมามาใส่
ไอ้ไอ้นุ่น ห้องมือได้ไหมยัง ผ้าชุบน้ำเลย
เหนือความรังแกนั้น
อันมันสิตก
มาพรรณนาโดยพิสดาร
ขันบ่เป่านี่ควนบ่ขึ้นมาเลยสิ
ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงได้
เห็นอยู่
บ่แม่นขันเป่ามันฮ้อนมือเด้
สำรวม
มันฮ้อนมืออยู่เด้
ขันขันบ่เป่าสิบ่ฮ้อนมือปานใดเด้
ธรรมตามลำดับต่อไป
มันฮ้อนนะมันไฟมันกล้าแล้วเด้นี่
ครั้งสมัยพุทธกาลในเมืองสาวัตถี
นุ่มไปได้อันว่านั่น
มีพราหมณ์ผู้หนึ่ง
ว่าเอากันภาพ
ใช้การจอไว้ของผาดิ
ผู้ตระหนี่คนหนึ่ง
มันจะล่างลวกกระดาษขาด
ชื่อ
คันมันหัวแล้วมันขึ้นบ่ตา
อ จินนะอจินนะอุปกะ
มัน เอานั่นหนาว
เขาไม่เคยให้ของอะไร
เนี่ยมันไม่ขามาปิดเลย
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้บ่าวไปหาอยู่ผ่าน
แก่ใครๆเลย เขามีคนหนึ่ง
สมมติก็มันได้ มันได้ที่มันเต็มเลย
เอาขามาเอา
ความรักที่มี
ที่มันอ้วน
เอาถังเนี่ย
ต่อลูกชาย้
โอ
ทำให้เขาอยาก
ติวตัวนี้แหมขาดตัวนี้แหม
กับ อย่างหนึ่ง แต่เนื่องจาก
ว่าออกฟูๆแล้วเนี่ย
ว่า ห้ามได้ จึงเอาทองมา
แม่นบ่ล่ะว่ามันต้องแฟนไฟไม่ขาด
ก็
เย็นพร้อมดิ้น
ของเขา
ดิ
คนจะตัดง่ายเย็น
ด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้หมอของเขาได้ความว่า
นี่กระดาษ แปะกาวมาแปะปั๊บเลยนะ
รักเป็นก็ดี แต่ว่ามันไม่
โอ้โห ลืมเข้าไป
เที่ยง
นี่มือบ้านใส่ฝาถังไว้ใส่ขอบถังไว้
ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไป
ได้ล่ะ
จากดวง
กินได้แล้วเนี่ย
เป็นไปไหนล่ะ
ฤดี
เป็นอะไรล่ะนี่
ก็ขึ้นแล้วมาเต็มอ่ะ
สามปีห้า
อันนั้นมันคือหยังตา
บุตรของเขา
ยังเป็นหยังบุ
อะไรขึ้น
แสงแสงคือหยังบุ
นั่นล่ะได้จุดพอมันขึ้นแล้วสมกับแตกปั๊บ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 เนาะ
โรค แต่
ยังแสงนี่
มันเสียบเขาจะเป็น
แขนใส่ปากมันไหม
ฝ่ายภรรยาก็บอกให้พราหมณ์รีบไปหาหมอมารักษา
อ๋อแล้วก็อยู่พวกเขา
แต่ด้วยความตระหนี่ของเขา และกลัว
ได้ค่ะ
เข่า
เขา
เนี่ยมันเปื่อยนี่
อยู่แต่ว่ามัน
กล้ารักษาพยาบาลให้หมอ
เปื่อยนี่
เต็มย่ามไหนนั่นล่ะ
แตกอินเทอร์เน็ตเนี่ย
คมนี่
เขาก็
นี่
พวกเราอยู่ปากกัน
ไปหาหมอแล้ว
มัวหลายตัวอยู่ปากมัวมือ
ทำทีถามอย่างมีชั้นเชิงว่า คุณหมอครับ สมมติว่าคนเป็นโรคของเหลือง คุณหมอจะเอายาอะไรรักษา
อ่าจากว่าอยู่พุ่น
ซึ่ง เจ้าอีกหน่อยสมมุติปั่นต้น
ฝ่ายหมอก็บอกยาสมุนไพรต่างๆ ตกลงว่าเขาไปเก็บเอาสมุนไพร ตามที่หมอบอกแล้วนำไปผสมให้ลูกชายของเขากิน
ไม่ไม่
แต่ว่า
ไปข้างไปไม่เป็นที่กันล่ะ
ลูกชายของเขากินยา
ลมตรงนี้หรอกเนี่ย
หาผามาผามาติดมันแปลกๆ
เข้าไป โรคยิ่งเป็น
มันบ่ข้างแล้ว
นั่นไง
โรคหนักขึ้น
พอขึ้นปุ๊บแต่มันก็พับปั๊บลงแล้ว
จนกระทั่ง
ปากมันดอก
ไม่มีใครที่สามารถรักษาได้ พราหมณ์นั้นเมื่อได้ทราบว่าอาการของบุตร
อัน ควนบ่เต็มก็ขึ้นไปกับพับทันทีเลย ถึงลม พับไปแย่งรถแล้ว
กิ้งเขารู้อะไรปากคือฟ้าผมแล้ว
ทรุดลงมากเช่นกันเช่นนั้นก็ตกใจรีบไปหาหมอคนหนึ่งมารักษา
มัน
แต่ว่าหมอนั้นมาตรวจดูแล้วเห็นว่า ไม่สามารถจะรักษาให้หายได้
โอ้โห โอ้ยคนป่วยมานั่นเว้ย
จึงพูด จึงพูดเลี่ยงแล้วบอกเลิกกับพราหมณ์
คนป่วยมาเรียกไว้เว้ย ไปเอากาวสิ
ก็ลากลับ เมื่อพราหมณ์ได้ทราบว่าลูกชายของตนไม่มีหวังจะรอดแล้ว จึงอุ้มเอาบุตรมานอนที่ระเบียงข้างนอก เพราะกลัวว่าเมื่อบุตร
ถ่ายให้บ่
บ่ขึ้น
เมื่อบุตรคนอื่นมาดูอาการ
โทรศัพท์บ่ขึ้นเบิดแบตละมั้ง
บุตรของตนจะเห็นทรัพย์สมบัติภายในเรือน
เบิดแล้ว บ่ได้ชาร์จ
เมื่อเวลาจวนรุ่งสว่าง
เออเอา
เออ
วันนั้น
โอ้
กลางไว้เออ
ในเวลาจวนรุ่งสว่างวันนั้น
ขึ้นอยู่บ่ได้
พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรง
โอ้ เท่
อันนี้
ตรวจดู
แต่ละเนาะ
กันสั่น
โลก ด้วยพุทธจักขุ
บ่สั่น
บัดนี้เราค่อยกดเอาติลุงไทย
ได้ทอดพระเนตรเห็น
กดแง้ม
อิหยัง
มัทธกุณฑลี
นั่นกดสีแดงกดตรงกลาง
นอนอยู่ที่ระเบียงข้าง
กดไว้วันเถาะ
กดแล้ว
นอก และทรงทราบว่าเด็กน้อยผู้นี้หากได้รับพระกรุณาคุณ จากพระองค์เขาจะได้ไปสู่สวรรค์ดังนั้น
ว่าเราไปเอา ครูบาเราไปเอากาวมาป่าอยู่หัว
วันรุ่งขึ้น
เออเออ
ปากมัน
พระพุทธองค์จึงเสด็จเข้าสู่เมืองสาวัตถี
เออเออ
เพื่อบิณฑบาตพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์และได้เสด็จไปถึงประตูเรือนของพราหมณ์ตนีนั้น
ตายมันก็
ขณะนั้นมัทธกุณฑลีกำลังนอนผินหน้าไปข้างในเรือน พระพุทธองค์จึงได้เปล่งพระรัศมีไปวาบหนึ่ง เขาเห็นอย่างนั้นก็ตกใจ จึงพลิกตัวกลับมาเห็นพระศาสดาจึงคิดว่า เราอาศัยบิดาผู้ตนีจึงไม่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ไม่ได้ถวายทานหรือฟังธรรม เดี๋ยวนี้แม้แต่มือสองข้างของเราก็ยกไม่ไหว เราจะทำยังไงอย่างไรดี ขณะนั้น เขาคิดได้แต่เพียงว่า เราสามารถทำได้แต่เพียงอย่างเดียวคือทำใจให้เลื่อมใสเท่านั้น พระศาสดาเมื่อทรงทราบว่า มานพผู้นี้ได้ทำใจให้เลื่อมใส ในพระองค์แล้วจึงได้เสด็จหลีกไป พอพระพุทธองค์เสด็จ ไปลับตาเท่านั้น มานพนั้นก็หมดลมหายใจแล้วไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในเทวโลก ฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นพ่อครั้นได้นำเอาศพของลูกชายไปเผาที่ป่าช้า แล้วก็ได้ แต่ ไปป่าช้าร้องไห้ ก็ได้ไปแต่ป่าช้าร้องไห้คร่ำครวญถึงลูกชายของตนทุกๆวัน อย่างสมเพชเวทนา ฝ่าย เทพบุตรคุณทละ ฝ่ายเทพบุตรมัทธกุณฑลีครั้นได้ตรวจดูสมบัติ อันยิ่งใหญ่ไพศาลของตนแล้ว ก็หวนระลึกถึงอดีต ได้ทราบเรื่องราวของตนโดยตลอด ทั้งได้ทราบว่าขณะนี้พราหมณ์ผู้เป็นบิดากำลังร้องไห้คร่ำครวญถึงเขาอยู่ที่ป่าช้า จึงคิดว่าโธ่เอ๋ย พราหมณ์ผู้น่าสมเพช ขณะที่ฉันยังอยู่แกไม่เคยให้ความรักความสงสารแก่ฉันเลย ครั้นฉันตายแล้วกลับร้องไห้ถึงฉัน แล้วแปลงกายเป็นมานพ ลงมายืนกอดแขนร้องไห้อยู่กับป่าช้านั้น พราหมณ์เห็นแล้ว จึงคิดว่าเขาร้องไห้เพราะเศร้าโศกถึงบุตรผู้ตายไป แต่มานพนี้
มัดนี่กันเนี่ย มัดจูบกันเนี่ย
ร้องไห้เพราะอย่างอะไร
งานบ่ไป
จึงได้เข้าไปถามพราหมณ์นั้น
ฮะ
มานพนั้นตอบว่าเขาร้องไห้ เพราะต้องการได้พระจันทร์และพระอาทิตย์ พราหมณ์ได้ยินดังนั้นก็หัวเราะเยาะเย้ยว่าพ่อมานพเอ๋ย
ขึ้นไปเจอลมมันสิพับเลยเลยมันบ่ติด
เจ้า ภาวนาของ
พับกลางเลยนะ
ที่ไม่ควรภาวนาเลย โง่แท้ๆ เราเข้าใจว่าเจ้าจะตาย เสียเปล่า เทพบุตรตอบว่าแม้พระจันทร์และอาทิตย์ขึ้นตะวันตก ก็ยังปรากฏให้เราเห็นอยู่ เราเห็นอยู่ทุกเมื่อ
ไปทางไหนไปไป
เจือวัน แต่คนที่ตายไปแล้วไม่มีใครเห็นเลย
เป็นมืออ้อมมาอยู่เนาะ
เราทั้งสองคนท่านกับข้าพเจ้าผู้เป็นทุกข์คร่ำครวญอยู่ณที่นี้
ลากไปไปอยู่เนาะ
ใครจะโง่กันกว่ากัน พราหมณ์ถูกว่าย้อนกลับเข้าอย่างจัง เมื่อคิดได้รีบแก้ตัวและสารภาพว่า พ่อมานพท่านพูดถูก ข้าพเจ้าโง่กว่า ข้าพเจ้าอยากได้บุตรที่ตายไปแล้ว คืนมาไม่ผิดอะไรกับเด็กที่ร้องไห้อยากได้พระจันทร์ ตั้งแต่นั้นมา ความเศร้าโศกที่สุมอยู่ในหัวอกของพราหมณ์
มันมันควนไฟนะมันควนธรรมดา
มาจน มาเป็นเวลาหลายวันก็พลันหาย
มันเป็นควนหัว
เพราะคำพูดของเทพบุตรนั้น
ยังมีเอามีอยู่แต่มันบ่ได้เอามาบ่
เขาหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงถามเทพบุตร
ต้องสิขี้ยางกี่ไรกูถังนึงสิ
ว่าท่านเป็นใครเทวดาคนธรรพ์หรือว่าท้าวสักกะเทวราช
ไปแล้ว
เมื่อเทพบุตรตอบนั้นตอบว่าเรานี่แหละเป็นบุตร
ไปได้บ่ไปได้โอ้
ของท่าน แล้วจึงเล่าเหตุที่ตนได้บังเกิดเป็นเทพบุตร
ไปทั้งคมมันสิลมพัดแรงๆมันนี่แหละ
เพราะทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระบิดา ภิกษุกำลังพูดอยู่นั้น
ไม่
ความปิติซาบซ่านได้แผ่ไปทั่ว
ครับ ครับ ครับ
สารพางกายของ
ต้องแก้ดีๆเลย
เออ
พราหมณ์
ครับ
เพราะว่าถึงจะล่มเนี่ยมันต้องแก้ดีๆ
พร้อมกับกล่าวด้วย ความปิติยินดีอย่างยิ่งว่า
เอาไปเขาเออเขาหู้มันเนี่ย
น่าอัศจรรย์จริงๆผลกรรมเพียงเท่านี้ ก็ได้ไปเกิดใน
ได้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
กับเป่าควนออกละ
แล้วเทพบุตร
นี่กระเป๋าควนออกเลย
นั้นก็ได้
เอาบ่ได้จูดซ้ำ
ให้โอวาทแก่พราหมณ์นั้น ทำจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า
โอ้ยมันพับแรงๆรถเนี่ย สูงๆถึงล่ม
พระธรรมพระสงฆ์
โอ้ยบ่ได้จูดซ้ำก็สิปล่อยก็บ่บอกเนาะ
และสมาทานศีลห้าคือ
เมื่อเพิ่นถูกแต่ว่า นั่นเนาะ
เว้นจากการฆ่าสัตว์
ไปขึ้นแล้วก็ไปแล้วก็ป้าไป
เว้นจาก
โอ้ยกลับมานี่ล่ะ
เด้อ ไปวัด
บ่ต้องจูดมันดอก
นครราชสีมาหมดเด้อ
เว้นจากการประพฤติผิดในกาม
จุดใส่กระโพก ว่ามันจุดของลมนี่จุดกระโพก
เว้นจากการพูดปด
กระโปงหอยนี่นะ
เว้นจากการ
เออ
แล้ว
ดื่มน้ำเมา
ผมทันได้กดวางเลยครับ
พร้อมกับแนะนำให้พราหมณ์
ไปแล้วครับไปแล้วมาแล้วครับคมล่ม
มาปฏิบัติอย่าง บริจาคทาน
วัดสะเกตบ้านหูลิงของเฮาครับ
ตั้งแต่นั้นมา
พุ่นเด้อไปตกฮอด
พราหมณ์ผู้มี
โคราชพุ่นเด้อที่น่ะ
ล่มสิดอก
ได้ถูก
อ่าครับ
ลงกับพับเลยแล้ว
นั้นทำลายความตระหนี่
บ่บ่พับ
ไปแล้วครับเบิ้งนะครับ
ได้บริจาคทรัพย์จำนวนมาก
ลงกับพับทั้งที่แล้ว
ในบวร
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
ศาสนา ดังพรรณนาดังนี้แล
นะครับ คมล่มนะครับวัดสะเกต
ท่านสาธุชนทั้งหลาย
บ้านหูลิง
อาตมาภาพ
โนนศิลาครับ
ได้ศึกษานิทาน
ตำบลบางแสงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นครับ
แนมแล้วบัดนี้
แม่น
เรื่องนี้มาแสดง
รีบแล้วบัดนี้ อืม
ก็
ไปแล้วครับ
ถ้า
เพื่อชี้ให้เห็นว่า
ขั้นขั้นขี่ซี่